Hormones Homeroom ซีซั่น2วันนี้ พาไปโยกย้ายส่ายสะโพกกับวงพิณประยุกต์ของโรงเรียนมัธยมวัดดุสิตาราม แล้วมาพบกับกองทัพวัยวาวุ่นชุดใหญ่ ทั้งต่อกัน พีช เหนิง ฟรัง เจมส์ ปิงเกรียงไกรผู้กำกับ และย้งทรงยศโปรดิวเซอร์ ที่จะมาแชร์ประสบการณ์วัยวาวุ่นในหัวข้อ มัธยมปลายไฮไลท์ของชีวิต
จริงๆผมยังมีเพี้ยนอีกฮะเพื่อนรุ่นเดียวกันเองใครให้ทำอะไรแลกตังค์นี่เอาหมดอมขาโต๊ะ
ก็ได้ฮะ ฮะ
อมขาโต๊ะ
อมขาโตไม่ครั้งหนึ่งได้เท่าไหร่อ่ะ
10 บาทอะไรอย่างเงี้ย
ได้เวลาความสนุกชุดใหญ่กันแล้วครับ ไปติดตามกันเลย
สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ เจอกับพี่จัดครับ แน่นอนนี่คือรายการ Hormone Homeroom Season 2 รายการเดียวที่ตอบทุกปัญหาคาใจของวัยรุ่นครับ เข้าประเด็นกันเลยดีกว่าฮะ มาถึงสัปดาห์นี้จะชวนน้องๆ คุณผู้ชมทุกคนมาคุยกันเกี่ยวกับหัวข้อที่ว่ามัธยมปลายไฮไลท์ของชีวิต เราจะมาคุยกันกับทั้งผู้กำกับกับทั้งโปรดิวเซอร์กับทั้งนักแสดงว่าไอ้ม.4 ม.5 ม.6 3 ปีในม.ปลายในชีวิตเขาเป็นยังไงวีรกรรมสุดแสบความรักวัยเรียนโน่นนี่นั่นเราอยู่กันที่นี่ครับสำหรับสัปดาห์นี้โรงเรียนมัธยมวัดดุสิตาราม มาทุกโรงเรียนก็ต้องมีภารกิจให้ปฏิบัติกันวันนี้น้องๆที่นี่เขาบอกว่ามาที่เนี่ยให้ไปตามหาห้องปฏิบัติการดนตรีสากล ก็แสดงว่าเขาก็จะต้องมีดนตรีมาฝากกันแต่จะเป็นดนตรีธรรมดาหรือไม่อย่างไรตามมาเลยฮะ น้องบอกว่าอยู่ทางนู้น ใกล้ความจริงเข้าไปแล้วครับคุณผู้ชมครับเรากำลังจะเจอห้องปฏิบัติการดนตรีสากลแล้วฮะแต่เพื่อความชัวร์เราถามอีกสักคนสองคนดีกว่านะครับมาแล้วฮะเฮ้ย คุณผู้ชมครับ ดูเหมือนว่าเราเจอแล้วฮะเดี๋ยวเราขอเข้าไปถามกันเลยดีกว่าไม่ทราบว่าทำอะไรอยู่นะครับดูติวหนังสือหรือทำอะไรอยู่ก็ไม่ทราบแต่ถ้าทางมีความสุขใช่ฮะเราไปถามเขาดีกว่าว่าห้องชมรมดนตรีสากลอยู่ตรงไหน นี่น้องทั้งสองคนกำลังแบ่งกันกินยำยำจัมโบ้รสต้มยำกุ้งน้ำข้นกันอยู่นะครับก็คงเหมือนกับการติวหนังสือแหละฮะติวหนังสือคนเดียวไม่สนุกเพราะฉะนั้นกินยำยำจัมโบ้คนเดียวก็ไม่สนุกครับความสุขคำโตแบบยำยำจัมโบ้ยิ่งแบ่งกันกินยิ่งอร่อยยิ่งมีความสุขกว่านะครับเอาละฮะเอ๊ะน้องๆครับตกลงนี่จะ ตกลงจะติวหนังสือหรือว่าจะกินยำยำจัมโบ้ฮะ ยังไงดีครับเลือกไม่ถูกเหรอโอเคโอเคโอเคแซวเล่นแซวเล่นงั้นเข้าคำถามเลยดีกว่าที่มาที่นี่นะครับอยากจะหาทางไปห้องปฏิบัติการดนตรีสากลไม่ทราบไปทางไหนครับ
อ๋อตรงไปแล้วก็เลี้ยวขวาค่ะ
ตรงไปเลี้ยวขวานะ
ค่ะ
ไปคนเดียวได้
ได้ค่ะ
ไม่หลงนะ
ไม่หลงค่ะไม่ต้องค่ะ
ไม่ต้องไปส่งเนาะ โอเคครับงั้นปล่อยให้น้องๆเขามีความสุขกับการกินยำยำจัมโบ้นะครับแล้วก็อย่าลืมติวหนังสือด้วยนะครับขอบคุณที่บอกทางนะครับโอเคไปครับอ้าวนี่เลยห้องปฏิบัติการดนตรีสากลเฮ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับเราเจอแล้วครับคุณผู้ชมห้องปฏิบัติการดนตรีสากล
ครับ ครับผม
เรียกมาถึงที่นี่แสดงว่าต้องมีของดีจะโชว์
ครับผม
นั่นคืออะไรครับ
เป็นวงพิณประยุกต์ครับผม
พิณประยุกต์ซึ่งพิณประยุกต์นี่มันคืออะไร
ครับ วงพิณประยุกต์นะครับคือการผสมผสานระหว่างดนตรีสากลกับดนตรีอีสานมารวมกันครับ
สากลกับอีสานมารวมกัน
ครับผมสามช่าจัดเต็มครับ
จัดเต็มนะเพราะฉะนั้นฮอร์โมนโฮมรูมมาถึงที่แล้วเนี่ยโชว์ให้ดูสักหนึ่งโชว์ได้ไหมฮะ
ครับ ได้ครับพี่
พร้อมนะ
ครับพร้อมครับ
เจอกันครับ
พี่จัดนี่เซิงจนลืมงานเลยนะครับ เอาเป็นว่าปล่อยพี่จัดเขาเซิงต่อไปก็แล้วกันครับ ตอนนี้ไปฟังวีรกรรมเด็ดๆของนักเรียนมัธยมปลายโรงเรียนมัธยมวัดดุสิตารามกันดีกว่าครับ
คือเรื่องเพื่อนค่ะ คือการที่แบบได้แกล้งเพื่อนสนุกสนุกเนาะมปลายไม่มีอะไรมากเลยค่ะ ก็แบบเรียนด้วยแล้วก็เล่นไปด้วยค่ะ
ค่ะก็เคยตอนนั้นตอนอยู่นาฏศิลป์นะคะ เคยเอารองเท้าของครูนาฏศิลป์ไปซ่อนค่ะ ครูเขาก็หาว่าเอ้ยรองเท้าหายไปไหนอะไรอย่างนี้แบบสนุกกันมากค่ะ แกล้งกันเป็นวงเลยอะไรอย่างนี้ค่ะ
เคยโดดเรียนแบบไปห้องพยาบาลบอกครูว่าไม่สบายอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ไปนอนห้องพยาบาลค่ะ
ก็มีโดดเรียนกันทั้งห้องแล้วก็ ว่าอาจารย์ไม่เข้าเรียน บ้าผู้ชายมั่งค่ะ
วีรกรรมของนักเรียนมัธยมปลายโรงเรียนนี้เนี่ยแสบไม่เบาเลยนะครับเนี่ยแต่ช่วงหน้ากองทัพวัยวาวุ่นชุดใหญ่ของเราจะมาแชร์วีรกรรมแสนแสบวัยมัธยมปลายของแต่ละคนว่าจะแสบขนาดไหนติดตามได้ในช่วงหน้าครับสนับสนุนโดยโฟมล้างหน้าการนิเย่เพียวแอคทีฟ ยำยำจัมโบ้ความสุขคำโต ไส้กรอกซีพีประโยชน์ดีโดนใจทุกวัย ไวตามิลดับเบิลแบล็คให้สารต้านอนุมูลอิสระที่มากกว่าจากงาดำและข้าวสีนิล สนับสนุนโดย ใหม่ทาโร่อบกรอบรสสาหร่ายมีทั้งปลาและสาหร่าย ถ้าชอบแชร์ต่อนะ Snow White โปรเสริมเติมสุขได้ทุกวันจากแฮปปี้ โฟมล้างหน้าการนิเย่เพียวแอคทีฟ ยำยำจัมโบ้ความสุขคำโต ก่อนจะพบกับกองทัพวัยวาวุ่นชุดใหญ่ ไปพบกับขบวนกิจกรรมแบบจัดเต็ม ที่ไปจัดถึงใจกลางโรงเรียนมัธยมวัดดุสิตาราม เพื่อเป็นการปิดท้าย Hormones Homeroom ซีซั่น2 อย่างยิ่งใหญ่ เหล่าวัยวาวุ่นก็จัดเต็มด้วยชุดนักเรียนของโรงเรียนนาดาวบางกอก เป็นชุดที่ใช้ใส่เข้าฉากถ่ายทำซีรีส์ และเป็นชุดนักเรียนจากคาสัน Hormones คอลเลกชันชุดนักเรียนที่วัยวาวุ่นฮิตใส่กัน มาทั้งต่อธนภพ กันชุณหวัตร พีชพชระ เหนิงกัญญาวี ฟรังนรีกูล เจมส์ธีรดล ปิงเกรียงไกรผู้กำกับ และย้งทรงยศโปรดิวเซอร์ ที่มาแชร์ประสบการณ์วัยวาวุ่นในหัวข้อ มัธยมปลายไฮไลท์ของชีวิต มากันครบแล้ว เข้าห้องโฮมรูมกันได้เลยครับ
พอพูดถึงชีวิตช่วงม.ปลายเนี่ยก็ต้องว่ากันในเรื่องของวีรกรรมก่อนถามกันหน่อยครับ
ครับครับครับ
วีรกรรมตอนม.ปลายจำได้ไหมฮะว่าเอาที่แบบแสบสุดเลย
ความจริงผมเป็นเด็กเรียบร้อยมากให้เห็นอย่างนี้
จริงเหรอ ไม่มีวีรกรรมเลยเหรอ
ก็ผมเคยทำกระจกห้องแตกอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เรียบร้อยเนาะ
<laughs> เรียบร้อย
โอ้
โอ้ก็ตอนนั้นมันแบบเตะบอลเล่นในห้องเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับเอากระดาษมาพันเตะแต่มันไม่แตกอย่างนั้นนะมันร้าว
อ๋อ ครับ ครับผม
แล้วสิ่งที่ทำต่อมาคือเอากระดาษหนังสือพิมพ์มาฮะ
อืม
มาแปะกระจกไว้
อ่าฮะ
เพราะกลัวอาจารย์รู้กลัวโดนว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแปะบานเดียวก็ไม่เนียนเลยแปะทั้งห้องเลย
อ๋อ เอาเหรอ
แปะกระจกกระดาษหนังสือพิมพ์ทั้งห้องเลยฮะ
เอาแล้วห้องมันจะสว่างยังไงอะเราเป็นห้องตึ๊บเลยเหรอ
มืดเลยโอ้โหตึ๊บเลย ใช่บอกอาจารย์ว่าแดดมันส่อง
แล้วอาจารย์เชื่อเหรอ
เชื่ออาจารย์เชื่ออาจารย์เชื่อ
เหรอ อ๋อแต่สุดท้ายก็ค้นพบความจริงนะ
ก็ไปสารภาพเขาฮะเพราะรู้สึกว่ามันมืดไปหน่อย
อ๋อ โอเคโอเคนะเรามาเข้าเรื่องนี้ดีกว่าเชื่อว่าหลายคนอยากจะฟังนะครับประสบการณ์ความรักสมัยม.ปลายอยากฟังปะ
ครับ
ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่าประสบการณ์ความรักช่วงม.ปลายเนี่ยมันดียังไงมันแตกต่างจากช่วงเวลาอื่นๆอย่างไร
ตอน คือผมชอบช่วงเวลานั้นเหมือนกันนะ
อืม
มันสดใสดีเหมือนกันผมเคยขอเบอร์ผู้หญิงฮะ
อ่า
แล้ว ยุคนั้นเป็นยุคที่ MSN มันระบาด
อืม
ทุกคนคุยกันใน คอมพิวเตอร์
ครับ
เขาไม่ยอมให้เบอร์ผม
อืม
เสร็จปุ๊บก็เลยคุยกันไปเรื่อยๆจนเขาค่อยๆให้ทีละตัว
อ่า
อ่า
เหรอ
ค่อยๆไล่จาก0 8อะไรเงี้ยไล่มาเรื่อยๆจนเหลือ4หลักสุดท้าย
เออ อ๋อโอเค อ่าฮะ
ผมก็ทนไม่ไหวแล้วผมก็เลยไล่โทรมาทั้งวันนะฮะ1 สัปดาห์
อ๋อ จริงเหรอ
โทรจนได้อะไรอย่างเงี้ย
โทรจนได้ครบ
ครับ
จนกระทั่งเจอแล้ว moment ที่เจอเขารับสายขึ้นมามันเป็นยังไงอยากรู้จังเลย
จนเจอฮะ โอ้โห ยังกับยิงพลุฉลองอ่ะคือมันแบบโอ้โหโทรมานานมากกว่าจะได้อะไรอย่างเงี้ย
เนาะ เหมือนอารมณ์แบบส่งไปรษณียบัตรทายผลบอลอย่างนี้เลยเนาะคือแบบมันได้ยากมากอะอย่างนั้นนะเนาะ
คล้ายๆเลย โอ้โหใช่ฮะแล้วตอนแรกเราก็เลยคิดว่า มันน่าจะเป็นความรักที่สวยงามฮะแต่ว่า
แล้วมันเป็นยังไงล่ะ
หลังจากนั้นก็โดนทิ้งครับ
โดนทิ้ง
โดนทิ้งครับ
เราทุกคนในที่นี้ถ้าโดนทิ้งไม่ใช่ไม่เรื่องแปลกนะ เพราะขนาดพีชพชระยังโดนทิ้งมาก่อนนะ
ครับ
สุดท้ายโอ้โหกว่าจะควานหาเบอร์ได้ยังโดนทิ้งเลยอ่ะ
ครับผม
ใครมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องเพื่อน เอาทั้งแบบ ไอ้ดีมันเพี้ยนเหลือเกินนะมันต้องมีนะเพื่อนที่เพี้ยนที่สุดในรุ่นเนี่ย คิดย้อนกลับไปแล้วจำได้เลยว่าไอ้นี่มันเพี้ยนเหลือเกินหรือว่าเรื่องราวความผูกพันความประทับใจที่เพื่อนเคยหยิบยื่นความช่วยเหลือให้เป็นมิตรภาพอันดีหรืออะไรก็ได้เราเริ่มจากใครดีเดี๋ยวก่อนนะเราเริ่มจากต่อมีไหมความประทับใจหรือเพี้ยนหรืออะไรก็ได้ฮะ
จริงๆผมยังมีเพี้ยนอีกฮะ
เพี้ยนเหรออ่ะเพี้ยนยังไงครับ
เพี้ยนแบบเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันเองสมัยเรียนอยู่ มัธยมสมัยยังชายล้วนอยู่อะไรอย่างเงี้ยฮะคือเป็นคนที่บ้านมีฐานะนะ
ครับ ครับ
รวยสบายสบาย
รวย
มีเงินใช้ตลอด แต่ถ้าใครให้ทำอะไรแลกตังค์นี่เอาหมด
เหรอ
อมขาโต๊ะ
ฮะ
อมขาโต๊ะ
อมขาโต
อมขาโต๊ะโชว์แลกตังค์
ไม่ ต่อหนึ่งวันเขา
หรือแม้กระทั่งเลียรองเท้าอะฮะเลียพื้นรองเท้า
ไม่ครั้งหนึ่งได้เท่าไหร่อ่ะ
10 บาทอะไรอย่างเงี้ย
10 บาท
ซึ่งเงินในกระเป๋ามีเป็นร้อยนะ <laughs> แบบเอาถังขยะคลุมหัว
เอาอะไรนะเอาถังขยะคลุมหัวเหรอ
ได้หมด ได้หมดอะไรอย่างเงี้ยดีดีดี
เฮ้ยคนนี้ inner แปลกเนาะ
ใช่แล้วแบบ
น่าส่งไปวิจัยอ่ะว่าข้างในคิดอะไรเนาะ <laughs> ทำไมต้องอมขาโต๊ะอ่ะ
จับอุจจาระจับอะไร
เฮ้ยจริงเหรอ
ได้หมด ได้หมดจริงๆใช่มัน
คือเพื่อนก็สนุกอะสิว่าเอ้ย วันนี้ขอเงินแม่มาต้องเตรียมมา10 บาทแล้วเพื่อมาให้ไอเนี่ยทำอะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหม
ใช่แล้วแบบกินช็อกอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ทุกวันก็จะมีภารกิจ กินช็อก
กินแต่กินช็อกนี่คือกินเลย
โอ้โห
กิน
เคี้ยวเคี้ยวเลยเหรอ
สุดยอดเนาะ
อยากรู้ว่าสุดท้ายเราได้ไปเท่าไหร่อะ
เออ
ได้ไปเท่าไหร่ไม่รู้นะ
กว่าจะจบม.6 เก็บเงินได้หลายหมื่น
ไม่คือแบบ ตะกะคือมันเหมือนว่ามันคง ทำเป็นความสุขเพราะเห็นคนอื่นเห็นเพื่อนคนอื่นสนุกมากกว่าซึ่งจริงๆแล้วถึงบอกว่าจริงๆเป็นคนที่บ้านมีฐานะอยู่แล้ว
อ๋อชอบ entertain ครับ
แต่สิ่งที่อยากทำให้เห็นคือเฮ้ยบางครั้งอ่ะเราทำให้เพื่อนมีความสุขได้โดยที่ เราไม่ต้องทุ่มเทขนาด
เอามือแตะขี้
<laughs> อะไรนะ
เอามือแตะขี้ ทำให้เพื่อนมีความสุขได้
แต่สุดท้ายแล้วการมี character แบบเนี้ยฮะในโรงเรียนสุดท้ายจะเป็นเพื่อนที่ ไม่เคยถูกลืมเลยจบไปกี่
อืม
เออ
ปีก็จะมีคนจำได้
โอเคถามน้องฟรังบ้างดีกว่านะครับประสบการณ์ประทับใจกับเรื่องเพื่อน
เหมือนแบบเวลาบางทีอย่างของฟังอย่างเงี้ยก็เหมือนเพื่อนตอนเนี้ยค่ะแบบเหมือนเวลาเรามาทำงานอย่างเงี้ยบางทีเราก็จะมีแบบหยุดเรียนบ้างอะไรบ้าง
ครับ
คือเพื่อนเขาก็จะแบบช่วยเราตลอดแบบช่วยเก็บงานอะไรเงี้ยคือทั้งที่แบบบางทีเพิ่งมาสนิทกันปีนี้ด้วยซ้ำ
อืม ครับ
แล้วคือแบบบางทีเราแบบฟังเป็นคนที่แบบเวลาเครียดอะไรเงี้ยจะแบบ
อือฮึ
ไม่ได้แบบแชร์กับคนที่แบบไม่ได้สนิทมากแล้วคือเพื่อนคนนี้คือเราก็แบบคิดว่าแบบเราไม่ได้สนิทกับเขามากเราก็เลยกลัวแบบถ้าพูดไปกลัวเขาจะแบบรำคาญเราหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
ฟังก็แบบเก็บไว้อะไรเงี้ยแต่คือแบบพอตอนกลางคืนอย่างเงี้ยเขาก็แบบ ส่งแบบ message มาว่าแบบมีอะไรคุยได้นะอะไรเงี้ยคือแบบไม่อยากให้เห็นเครียดแล้วคือแบบเป็นอะไรที่แบบตอนนั้นแบบน้ำตาไหลเลยอะคือแบบ
อืม
คือเราไม่คิดว่าแบบคนเขาจะแบบแคร์เราขนาดนี้อะไรอย่างงี้
ครับผมครับผมครับน้องเหนิงมีไหมครับ
ก็ดี
ค่ะก็เป็นตอนที่พวกเราเข้า Hormones Next Gen เงี้ยค่ะแล้วมันเป็นช่วง6เทอม2พอดีอย่างเงี้ยค่ะแล้วเหนือก็จะไม่ได้ไปโรงเรียนเลย
ครับ อ๋อ
แล้วก็แบบเหมือนมีสอบมีงานตลอดม6งานเยอะก็จะมีเพื่อนที่คอยเก็บงานหรือว่าบางทีเขาทำให้เลยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เขียนชื่อเราอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมฮึอืมฮึ
คือแล้วก็มีปัญหาคอยช่วยตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผมนะเป็นมิตรภาพที่นอกเหนือจากช่วยทำการบ้านแล้วอีกหลายๆปีน่าจะได้ช่วยกันเกื้อหนุนกันในเรื่องอื่นๆต่อไปอีกสักคนหนึ่งแล้วกันอยากถามกันครับมีไหมฮะประสบการณ์เกี่ยวกับเพื่อนที่อยากจะแชร์กันตอนม.ปลาย
ครับผม ก็ มีครับมีก็พวกผมไม่เคยต้องปีนเข้าโรงเรียนมาแล้วฮะ
ทำไมอ่ะ
เพราะโรงเรียนเขาล็อกไม่ให้เข้าแบบว่ามาสายเกินไปอ่ะ
เหรอ
มาเที่ยงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมาเที่ยงเนาะ
แล้ว มันมีสอบ
อ๋ออ้าว
แล้วเขาล็อกไม่ให้เข้าพวกผมก็ทำอะไรไม่ได้ผม
เออ
ปีนเข้าโรงเรียนมาเลย
เหรอ
พอปีนเข้ายามงงอ่ะยามแบบเอ้ากูควรเปิดให้น้องไหมหรือ
<laughs>
มันผิดไหมเนี่ยมันผิดไหม
คือ
ปีนเข้าโรงเรียนอ่ะ
ตลอดชีวิตที่ผ่านมาพี่รปภหน้าประตูเคยแต่
มึงอย่าปีนออกมึงอย่าปีนออก
กันไม่ให้เด็กออกเออ
ปีนเข้ายามมันเดินมา
เฮ้ย กลยุทธ์อะไรวะเนี่ย งงไปหมด
ควรจะห้ามไหมอะไรอย่างงี้ผมบอก
เออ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 แต่สุดท้ายก็เข้าไปได้นะ
เข้าไปได้เข้าไปสอบต้องปีนเข้าไป
โอเคโอเคคราวนี้เราลองมาแชร์ประสบการณ์ของทุกคนที่อยู่บนเวทีที่
ครับ
บางคนกำลังจะผ่านม.ปลายส่วนใหญ่ผ่านม.ปลายไปแล้ว ลองนึกไปตอนนั้นครับแล้วถ้าสมมติทำได้อยากจะกลับไปแก้ไขอะไรมากที่สุดในสมัยมัธยมปลายอยู่ม.6 ใช่ไหมฮะเจมส์
ครับ
2 ปีที่ผ่านมามีอะไรอยากจะกลับไปแก้ไขไหมฮะมีไหม
ผมว่าถ้าย้อนกลับไปผมก็คงแก้ไขไม่ได้มันเป็นที่ตัวเราเองมากกว่า
อ๋อเหรอ อ๋อ
ใช่ คือถ้าเรื่องโดดเรียนอะไรเงี้ยถ้าผมย้อนไปได้ผมก็โดดเหมือนเดิม
เออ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 
ทุกวันนี้ก็โดดเหมือนเดิมนะฮะใช่
<laughs> อ่าฮะ
คือผมว่าคือถ้าผ่านมาแล้วก็ผ่านไปผมไม่ค่อยมีอะไรที่รู้สึก
ครับ
ผิดหวังหรือรู้สึกแย่กับเหตุการณ์นั้นเลย
อืม อืม โอเค
ใช่ฮะ
ครับผมครับผมนะอ้าวมาพีทครับมีไหมอยากกลับไปแก้ไขอะไรไหมฮะ
ครับผมเป็นคนที่ ไม่เคยไปปัจฉิมของรุ่นตัวเองครับ
อ๋อเหรอวันสุดท้ายอ่ะ
จบไม่พร้อมเพื่อนครับใช่เพราะว่าวันที่เขามีงานปัจฉิมผมต้องไปทำธุระ
อ๋ออ๋ออ๋อ
แล้วก็มาไม่ได้
อ๋อ
ก็เลยอยากย้อนกลับไปเพื่อไปร่วมแบบพิธีจบเหมือนกับเพื่อนทุกคนอะไรเงี้ยซึ่ง
moment นั้นนะ
วันนั้นเพื่อนทุกคนฮะตัดสินใจโทรศัพท์มาหาเรา
อืม
ทั้งรุ่นโทรมาเพราะว่ามันเป็นเพื่อนที่เรียนด้วยกันตั้งแต่ป.1
โอ้โห อ๋อ
จนถึงม.6 ฮะแล้วเพื่อนทุกคนก็โทรมาประมาณ200กว่าคน
อ๋ออ๋ออ๋อ ครับ
ก็โทรมาคุยด้วย
โอ้12 ปีอะเนาะ
ใช่
เพราะมันผูกพันกันนานน่ะ
ครับก็อยากย้อนกลับไปช่วงเวลานั้นมากครับ
เออ ไปซึมซับ moment ตรงนั้นนะฮะงานปัจฉิมนิเทศนะครับ
ครับ
เรียกได้ว่าเป็นประสบการณ์มัธยมปลายของวัยวาวุ่นที่พีคมากจริงๆ แต่ยังไม่หมดแค่นี้ครับ ช่วงหน้ามาฟังแบบเต็มๆกันต่อครับ สนับสนุนโดย ชุดนักเรียนคาสัน Hormones Collection Be Nice ผลิตภัณฑ์ดูแลจุดซ่อนเร้น ส่งต่อความสดชื่นรับวัยสาว Zoomer X Life Unblock แสบสันมันนอกกรอบ อนาคตที่ดีต้องเตรียมพร้อม สนับสนุนโดยเพปทีน สนับสนุนโดยไอศครีม Dairy Queen Zoomer X Life Unblock แสบสันมันนอกกรอบ ชุดนักเรียนคาสัน Hormones Collection Be Nice ผลิตภัณฑ์ดูแลจุดซ่อนเร้น ส่งต่อความสดชื่นรับวัยสาว กลับเข้าสู่ห้องโฮมรูมที่โรงเรียนมัธยมวัดดุสิตารามกันต่อ นอกจากจะพากองทัพวัยวาวุ่นไปให้ฟินกันชุดใหญ่แล้ว ยังเซอร์ไพรส์โดยการแจกของรางวัลสุดพิเศษ กล่อง GMM Z HD Lite ได้รางวัลแถมยังใกล้ชิดกับนักแสดงอีกนักเนี่ย ตอนนี้ได้เวลาที่กองทัพวัยวาวุ่นจะให้คำแนะนำดีๆกับทุกคนกันแล้วครับ
อยากถามทุกคนเลย เวลาที่เหลืออยู่ หรือว่าเวลาที่เราเคยใช้ผ่านมาในชีวิตช่วงมัธยมปลายทำอย่างไรให้คุ้มค่ามากที่สุดเผื่อยังมีบางสิ่งบางอย่างที่ ไม่ได้ถามตกตกหล่นๆนะฮะเริ่มจากเจมส์ก่อนแล้วกันครับเชิญครับ
ผมว่าถ้าจะให้คุ้มค่าคือมปลายคือมันต้องอยู่กับเพื่อนนะฮะ
อืม
ใช่คือพอเราเริ่มมาทำงานเงี้ยเหมือนเวลาอยู่กับเพื่อนเราก็น้อยลง
ครับ
แต่คือแบบเราก็รู้ตัวนะฮะว่าเราห่างเพื่อนมาเราก็พยายามที่จะแบบ พยายามที่จะอยู่กับเพื่อนให้มากขึ้นเงี้ยฮะไม่งั้นแบบมันจะรู้สึกเสียดายเวลาเพื่อนไปไหนกันแล้วเราไม่ได้ไปอย่างเงี้ยหรือเวลาโรงเรียนมีกิจกรรมแล้วแบบ
อือฮึ ครับ อืม
เพื่อนไปหมดเลยคือมันจะเป็นความทรงจำที่ดีมากอะฮะ
อือฮึอือฮึกันครับ
ครับก็ความจริงสำหรับผมแบบว่าผมรู้สึกว่า ช่วงชีวิตมปลายอะที่น้องๆอยู่ตอนเนี้ยเป็นช่วงที่แบบว่า สุดที่สุดแล้วอะคือสามารถไปทางไหนก็ได้สุดทางที่สุดแล้ว
อืม
เพราะว่า ถ้าน้องพลาดตอนเนี้ยน้องยังมีเวลาเริ่มต้นใหม่อีกถมเถไป แต่ก็ไม่ได้แบบว่าให้จงใจผิดพลาดนะหรือว่าอะไรอย่างนี้ก็
ครับ อ่ะฮะอ่ะฮะ
สนุกกับมันนะใช้ชีวิตอย่าเพิ่งรีบโตเลยครับเพราะว่าใช้ชีวิตความเป็นเด็กความเป็นวัยรุ่นของเราให้เต็มที่ดีกว่าเพราะว่า
ครับ
วันหนึ่งเราต้องโตขึ้นมาจริงๆอ่ะเราเลือกจะกลับเป็นเด็กไม่ได้อีกแล้วอ่ะแต่ว่าตอนเป็นเด็กก็ไม่ต้องไปรีบโตแล้วก็ตอนมัธยมปลายน้องอยากทำอะไรทำเลยครับทำเลยแต่ขอว่าอย่าเดือดร้อนคนอื่น
อื ม อืม ครับ
แล้วถ้าน้องคิดจะทำแล้วก็น้องอย่าเสียใจทีหลังเพราะว่า ทุกอย่างมันจะสอนน้องเองอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผมครับผมอ่ะเราไล่ขึ้นไปที่พีทดีกว่าครับ
<clears throat> ผมว่าอยากให้ ไม่ซีเรียสกับอะไรมาก
ครับ
คือมันจะมีเพื่อนบางคนที่จะตั้งใจเรียนมากเกินไป จนไม่ร่วมกิจกรรมอะไรเลย ไม่ทำอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วพอเรามาย้อนกลับมาดูจะรู้สึกว่าเราพลาดทำไมวันนั้นเราไม่ทำกิจกรรมนี้ทำไมวันนั้นเรา
อ่า
ไม่เข้าร่วมกีฬาสีหรืออะไรอย่างเงี้ยเราไปทำไมเราถึงไปทำอย่างอื่น
ครับ
คือผมอยากให้ทุกคนใช้เวลาให้มัน balance กันอ่ะ คือเราจะพูดว่าไปทำกิจกรรมก็มันก็ไม่ควรทิ้งการเรียนแหละแต่ว่าก็อย่าไปทุ่มเทกับมันแบบ
ครับ
100% ขนาดนั้น
อือฮึ
คือก็อยู่กับมันให้
อือฮึ
balance คือ มัธยมมันเหมือนเป็นการถ่ายรูปอะเรา
อือฮึ
เหมือนเราต้องเก็บรูปให้ครบอะถ้าเรามี
อืมอืม
ครบเหมือนเรามีความทรงจำที่ดีกับบุคคลนี้บุคคลนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ผมรู้สึกว่า
อือฮึ
ก็อยากให้แบบอย่าไปซีเรียสกับทุกๆอย่าง แล้วก็ถ้าเกิดลงมือทำอะไรไปแล้วอะ ก็ทำซะทำให้จบ
ครับ
ถ้าพลาดก็พลาดไปเลยรอบเดียว
โอเค
ครับ
นะฮะอ่ะเราไปกันที่น้องเหนิงครับเชิญครับ
ค่ะก็อยากทำอะไรให้ทำไปเลยค่ะเพราะว่าบางคนชอบใช้คำว่าไม่มีเวลาแล้วเราชอบคิดไปก่อนว่าเราเนี่ยไม่มีเวลาเราก็เลยไม่ทำข้ามนู่นข้ามนี่ไปอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า
อืม อืม
จริงๆแล้วเรารู้ตัวเองว่าเราอะทำได้เท่าไหนรู้ขอบเขตแล้วก็รู้ว่าอะไรดีหรือไม่ดีจริงๆเด็กน้องๆทุกคนเนี่ยรู้อยู่แล้วค่ะแล้วก็อยากทำอะไรทำเลยตราบใดที่มันไม่เดือดร้อนใครเหมือนที่พี่กันบอกอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม ครับผมต่อครับเชิญครับ
ที่ผมประทับใจที่สุดในมัธยมคือเพื่อนที่มันจะหาไม่ได้แล้วอะ
เออเออเออ
อยากให้ทุกคนที่มีเพื่อนตอนนี้รักษาเพื่อนกันไว้ให้ดี ไม่ว่าจะผู้ชายผู้หญิงคือมันจะมี moment ที่เราจะงอนง้อกับเพื่อนกันที่แบบรู้สึกว่าเฮ้ยไอ้นั่นนิสัยไม่ดีไอ้นู่นนิสัยไม่ดี แต่สุดท้ายแล้วอะฮะสังคมที่น้องกำลังอยู่ตอนเนี้ย มันแทบจะ เกือบจะเล็กที่สุด และเป็นสังคมเพื่อนที่ น้องอาจจะเจอคนที่จริงใจกับน้องที่สุดในสังคมนี้ก็ได้
อืมอืม
เพราะสุดท้ายแล้วน้องโตไปน้องเข้ามหาลัยหรือน้องไปทำงานเนี่ย สุดท้ายแล้ว เพื่อนพวกนี้ยังอยู่นะฮะ
ครับ
เพราะว่าสมัยนี้เพื่อนผมที่อยู่มัธยมก็ยังอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ไหมฮะพี่ปิงครับเชิญครับ
ก็ จนถึงทุกวันนี้ครับ พี่ยังใช้ความคิดนี้อยู่เลย พี่ใช้มาตั้งแต่ม.ปลายแล้ว คือเราจะคิดว่าวันนี้มันมีวันเดียว มันมีวันนี้แค่วันเดียวอ่ะมันมีวันนี้แค่ครั้งเดียวแล้วมันจะไม่เกิดขึ้นอีกอ่ะ แล้วเราจะทำอย่างที่เราเชื่ออย่างที่เราคิดอย่างที่เรารู้สึก อย่าไปถามตัวเองว่าต้องใช้สมองหรือใช้เหตุผลมากกว่าใช้แม่งทั้งคู่เลย มันต้องใช้ทั้งคู่อย่าไปคิดแค่ว่าโอ๊ยเราจะใช้ความรู้สึกอย่างเดียวเราจะไม่มีเหตุผลอะไรทั้งนั้นไม่มีทางน้องไม่มีทางอยู่ได้โดยไม่มีเหตุผล
อืม
คือเราเชื่อว่าวันนี้วันเดียวครับเพราะฉะนั้นมันมีหลายอย่างที่ต้องทำมากชีวิตน้องอ่ะ มันมี checklist เยอะมากชีวิตคนเรามันจะมี checklist เยอะมากว่าเราต้องทำอะไรน้องตามหาความฝันอยู่ถูกป่ะตามหาอนาคตว่าเราจะเป็นอาชีพอะไรตามหาความรักตามหาอะไรอีกหลายๆอย่าง ยิ่งน้องทำเยอะเท่าไหร่อะครับ checklist พวกนี้จะค่อยๆหายลงไปเรื่อยๆอะ นึกออกป่ะพี่เอาแค่อย่างเงี้ยสมมติพี่ไปเที่ยวสวนสนุกตอนม.ปลายพี่รู้แล้วพี่ไม่ชอบเที่ยวสวนสนุก
อื
checklist พี่ก็หายไปแล้วพี่ก็ไม่มานั่งเสียเวลาไปกับการไปเที่ยวสวนสนุกที่พี่ไม่ได้อยากทำ
ม ครับ
หรือพี่มีความรักแล้วพี่รู้ว่าพี่ไม่ชอบผู้หญิงแบบนี้พี่ก็ไม่ต้องเสียเวลากับการไปคบกับคนแบบนี้อีกอะไรอย่างเงี้ยคือ checklist น้องจะค่อยๆหายไปเรื่อยๆแล้วยิ่งน้องใช้เยอะครับน้องจะมีชีวิตแบบที่น้อง happy เร็วขึ้นเรื่อยๆแบบที่มันอยู่ตัวเร็วขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นอยากทำอะไรคิดทำอะไรรีบทำ
ครับผม
เวลาในช่วงเวลานี้มันสั้นมากจริงๆน้องอาจจะคิดว่าแป๊บๆเดี๋ยวมีเวลาอีก3ปีม.4 ม.5 ม.6 เชื่อพี่อะครับทุกวันนี้พี่ยังอยากกลับไปใช้เวลาตรงนั้นให้คุ้มอยู่เลยอะ
นั่นสิ
เชื่อว่ามันมีเยอะมากที่เรายังไม่ได้ทำ
ครับผมนะฮะอ่ะปิดท้ายที่พี่ย้งครับเชิญครับ
ครับจริงๆอยากพูดคล้ายๆพี่ปิงเลยแต่ว่าในเมื่อพี่ปิงพูดไปแล้วพี่ก็จะพูดอีก part หนึ่งว่า ในฐานะของคนที่ผ่านมาก่อนเนี่ยจริงๆตอนที่เคยอยู่ในวัยแบบน้องเนี่ยเคยรู้สึกว่าขี้เกียจไปเรียนหนังสือ
ครับ อือฮึ
แบบเมื่อไหร่จะเรียนจบเร็วๆสักทีเบื่อวิชานี้จังเลย
อ่า
อยากเรียนวิชานี้จบเร็วๆเพราะเบื่อไม่อยากเจออาจารย์คนนี้อะไรเงี้ยคือมันน่าเบื่อเต็มไปหมดอ่ะหรือแม้กระทั่งว่าไปเรียนรอดอก็รู้สึกทรมานมาก
เออ <laughs> เหมือนกันเลยฮะ
ทำไมต้องไปคานเข่าเอาแขนไปขูดกับหินเจ็บๆอะไรเงี้ย
เออเออ
แต่พอในฐานะของคนที่ทำทุกอย่างครบหมดเลยตอนม.ปลาย หมายถึงเรียนรอดอก็เรียนจนจบแล้วพอทำไปถึงวันจนจบเนี่ยพี่ค้นพบว่า ดีจังเลยที่เราได้ทำมันผ่านมา
ครับ
จนถึงวันสุดท้ายอะไรเงี้ยครับคือน้องที่ไม่เคยทำอ่ะน้องจะไม่รู้หรอกว่ามันพาเราไปสู่จุดความรู้สึกแบบไหน
อืม อือฮึ
พี่ไม่ได้แปลว่าหมายถึงไม่ได้บอกว่าไอการเรียนสิ่งที่เราไม่ได้อยากเรียนมันจะไม่ทรมานนะหรือแม้กระทั่งว่าการไปเรียนรอดอมันจะแบบมีแต่ความสุขอะไรเงี้ยแต่ว่าพอผ่านมาแล้วมันได้รู้พอมันได้รู้แล้ว
ครับ
เราจะรู้สึกดีกับการที่เราได้ผ่านมาแล้วฮะมันเหมือนกับเหมือนที่พี่ปิงบอกว่าพอเราลองผิดลองถูกลองทำนู่นทำนี่เยอะๆปุ๊บเราจะค้นพบว่ามันจะมีสิ่งที่เราชอบแล้วเราก็จะโฟกัสในสิ่งนั้นในอนาคตที่เหลือ
ครับ ครับผม
ครับก็ใช้ชีวิตม.ปลายให้คุ้มค่าครับ
ครับผมหวังว่าน้องๆจะมีชีวิตม.ปลายที่คุ้มค่าดังที่น้องๆได้คาดคิดกันไว้และนั่นน่าจะเป็นวัตถุประสงค์สูงสุดนะฮะของซีรีส์ฮอร์โมนของเรา
ใช่ครับ
ทั้งสองซีซั่นที่ผ่านมา
ใช้อย่างคุ้มค่าแต่ต้องมีสติและระมัดระวังด้วยนะ
ครับผมนะฮะ
ฟินยกห้องโฮมรูมของโรงเรียนมัธยมวัดดุสิตารามกันเลยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วขอขอบคุณ โฟมล้างหน้ากานิเย่เพียวแอคทีฟชุดนักเรียนคาสัน Hormones คอลเลกชันยำยำจัมโบ้ความสุขคำโตบีไนซ์ผลิตภัณฑ์เพื่อจุดซ่อนเร้น และรถจักรยานยนต์ฮอนด้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ